ทุกคนซองละสี่สิบเก้าบาท no concealer ว่าบาปพูดก็พูดเถอะเอาจริงๆ สวยมากทุกคน เป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งในเซเว่นที่รู้สึกว่าเออมีความน่าสนใจมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบรท์ที่แบบว่าหน้าสดอีกแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเออแบบมีความหน้าสดตัวเองค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามคลิปสกินแคร์นะคะ favorite ในปี สองพันยี่สิบ กันด้วยนะจ๊ะ สามารถย้อนไปดูกันได้เนาะ วันนี้นะคะ ตัวที่ไบรท์หยิบมารีวิวเนี่ย เขาเป็นของในเซเว่นแล้วออกใหม่ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไบรท์รู้สึกว่าเฮ้ยชอบใช้มาก คือเวลาเห็นอะไรเขาแบบออกมาใหม่ก็สอยมาตลอดนะจ๊ะ ถ้าแบรนด์ดูอยู่แบรนด์ก็สามารถส่งมาได้อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะพูดแบบกรุบกริบนะจ๊ะ อ่ะแล้วเขาก็ออกเป็นรองพื้นมาใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งไบร์ทเนี่ยยังไม่เคยลองนะคะ แต่ว่าไบร์ทเคยได้ลอง cushion ของเขาในคอลเลกชันที่เป็นรุ่น winter หน้าหนาวมาแล้ว พูดขนาดนี้เป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากแบรนด์นี้เลยจ้า Sis2Sis นะคะ แต่ตัวนี้นะคะเขามีชื่อรุ่นว่า Sis2Sis นะคะ Hya Matte Foundation เอ็น สอง นั่นเองนะจ๊ะ ก็คือเฮ้ยมันตอบโจทย์สำหรับเราคนที่แบบว่ามีความไฮยาลงไปแล้วแบบมีความ matte ไปด้วยแล้วคือเราอ่ะเป็นสภาพผิวหน้าค่อนข้างที่จะแห้งนั่นเองนะจ๊ะมนุษย์ผิวแห้งมากๆเนาะสีเนี่ยที่ไปหยิบมาเป็นมีเป็นสีแบบ เอ็น สอง นะก็น่าจะมีวางขายแค่สีเดียวนะคะทุกคนที่ไปเห็นในเซเว่นมาเนาะเหมาะกับคนผิวขาวเหลืองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวยังไงจะมาลองแกะแล้วก็ลองไปพร้อมๆกันเลยนะว่าผลิตภัณฑ์เขาเนื้อเขาเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยไลค์ให้ก่อนพัตตะไคร้ก่อนยังมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยเนาะมีความเป็นไฮยูรอนนะก็น่าจะปังอยู่นะสีค่อนข้างจะมีความ undertone เหลืองเลยอะนี่คือเหลืองเลยดีกว่าเฮ้ยมันจะเข้มกว่าผิวเราอะวะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผิวไบร์ทก็อย่างที่บอกไปนะมันมีแบบปรับแบบเออผิวดูโอเคขึ้นเอางี้ดีกว่าก็คือไม่ได้แบบว่าเหมือนแต่ก่อนอะแบบว่าบอได้อะไรเงี้ยกลิ่นมีความแบบหอมหอมนะแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความออกโทนเหลืองเลยนะจ๊ะสีออก undertone เหลืองเลยทุกคนอาจจะเข้มกว่าผิวไปด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันอาจจะพอดีผิวก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะอะเดี๋ยวเราไปเริ่มโบะโบะโบะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนแม่ขออนุญาตใช้พัฟฟองน้ำนะคะเอ้ยพัฟ cushion อะพัฟ cushion นะจ๊ะลงนะขออนุญาตลงนะคะผมคือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Sis2Sis นะเขาทำเครื่องสำอางนะคะออกมาแบบว่าเป็นความแบบว่ามีความเป็นตัวเองสูงมากด้วยความแบบ packaging เอยอะไรเงี้ยเป็นรูปคนแบบน่ารักคือแบบเป็นแบรนด์แรกๆเลยมั้งที่เป็นแบบครีมซองในเซเว่นที่แบบเออเลิศๆอ่ะ นี่นะคะกำลังจะลงไปนะ โอ้น้องใจะเย็นลูก อ่ะแค่นี้พอแล้วค่ะลงเยอะแล้วค่ะหนู เมื่อกี้บีบมานิดนึงก็คือออกมาเยอะนะทุกคนต้องระวังนิดนึงนะ นี่คอด้วยอ่ะแบ่ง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 กันไปก่อน จะพยายามไม่ลงให้มันตื้บมากเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไบร์ทอาจจะไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้านเนาะ work for home นี่ เฮ้ยสีมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบว่าเข้มเท่าผิวเรานะเว้ยพอลงไปบางๆแบบเนี่ยเออเข้ากับผิวเราได้ดีเลย แล้วก็เนื้อ เกลี่ยง่ายมาก จริงๆ คือพูดเลยว่าเกลี่ยง่ายมากขออนุญาตใช้กระจกนะคะเพราะว่าไม่ถนัดแบบว่ามองกล้องสักเท่าไหร่คือแบบถ้ามองกล้องมากๆบางทีก็อาจจะแบบ เราก็อาจจะมองไม่เห็นว่ามันเกลี่ยทั่วหรือเปล่า ขออนุญาตใช้ กระจกนะคะสักเล็กน้อย แต่จะบอกว่าเป็นผิวที่สวยมากทุกคน แล้วก็ รู้สึกว่าเขาเกลี่ยง่ายนะ เป็นอะไรที่แบบเออเซอร์ไพรส์อะทุกคนคือ Sis2Sis เหมือนเพิ่งเอาจริงๆนะเหมือนแบบ ออกพวกลิปมาคาร่าอายไลเนอร์ดินสอเขียนคิ้วหรือว่าจะเป็น หลายๆอย่างอะทุกคนแต่ว่าเหมือนเขาอารมณ์เหมือนเขาเพิ่งออกรองพื้นมาเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะเขาเขียนว่า Matte Foundation ก็คือเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างจะ matte แต่ว่ามีไฮลูรอนนะคะผสมไปในรองพื้นก็คือเหมือนบำรุงไปในตัวเลยเนาะคือเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนผิวแห้งอย่างเราเนี่ยใช้แล้วมันจะแบบเป็นคราบเป็นขุยหรือเปล่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูสักเล็กน้อยนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยตอนอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็แต่งหน้าอยู่บ้านวนไปนะคะไม่ได้ไปไหนหรอก เอาจริงแล้วอะ อืมทุกคนแต่ว่ามันได้ผิวที่แบบ อันเนี้ยไม่ได้รีวิวเกินเบอร์เกินเรื่องเกินใดนะคะอันเนี้ยซื้อมาเองอีกแล้วนะคะของคลิป Sis2Sis นะคะไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ อืมจะให้ดูผิว ผิวกริบมากแล้วเป็นผิวที่สวยมากทุกคน เออ แต่ไปลงสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วนะไม่ได้แบบว่าลงรองพื้นอย่างเดียวเลยนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามันกลบได้ดีปกปิดด้วยนะ ใต้ตาคือแบบโอเคเลยอะตอนแรกว่าจะลงคอนซีลเลอร์ของนางที่เขาออกมาด้วยแต่ว่าเออไม่ต้องนะเดี๋ยวใช้แบบรองพื้นเขาบิวเอาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะงั้นนะคะเดี๋ยวไบร์ทนะคะขอตัวนะคะไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า และตอนนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทก็แต่งหน้าเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะใช้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเป็นลิปนะคะ เบอร์สิบสี่นะรุ่นนี้เนาะแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วของเขาเลยนะล่าสุดที่ออกมาอ่ะล่าสุดอยู่ไหนอยู่นี่นะจ๊ะนี่แล้ววันนี้นะคะไบร์ทเซ็ตแป้งฝุ่นปกติที่ไบร์ทชอบใช้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะแป้งฝุ่นตัวที่ไบร์ทใช้เนี่ยไม่ทำให้สีรองพื้นผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ finish ผิวแล้วว่ะแม่ สวยมากทุกคนคือผิวมันกริบแล้ววันเนี้ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะว่าบาปพูดก็พูดเถอะจริงๆดีอ่ะ ดีมาก คือเขาอะมีความแบบผสมผสานไฮยาลูรอนใช่ไหมก็เหมือนกับว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอะมันก็ง่ายต่อการคนที่แบบว่าผิวแห้งจะใช้ได้เนาะแล้วก็ใช้เสร็จนะคะหลังจากรองพื้นเสร็จเนี่ย ไม่มีตรงไหนตกร่องเลยนะ ไม่มีไม่มียังไม่มีเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะนี่อ่ะเดี๋ยวขอไปอ่านคำเคลมเขาก็หน่อยดีกว่านะคะว่าสิ่งที่เขาเคลมมานะมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนด้านหลังนะคะด้านหลังซองเนี่ยเขาไม่ได้มีคำเคลมอะไรบอกมาเลยนะเขาบอกแค่ว่ามีส่วนผสมมาจากอะไรบ้างนะคะซึ่งไปเห็นนะด้านหน้าเขาบอกว่ามีคอลลาเจนนะคะวิตามิน ซี แอนด์ อี นะคะแล้วก็มีค่า เอส พี เอฟ เนี่ยห้าสิบ พี เอ สามบวกได้กันทีเดียวเลยนะจ๊ะนี่อ่ะลองไปหาซื้อดูในเซเว่นนะซองละสี่สิบเก้าบาทนะคะปริมาณที่เขาให้มาอยู่ที่ห้ากรัมนั่นเองนะจ๊ะคือผิวกริบมากทุกคนเดี๋ยวใบขอให้ดูใกล้ๆอันเนี้ยแบบรีวิวแบบไม่อวยจริงๆนะคือผิวกริบจริงๆนะดูดูดู เอาไงอ่ะทุกคนซองละสี่สิบเก้าบาท no concealer ว่าบาปพูดก็พูดเถอะเอาจริงๆสวยมากทุกคนเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งในเซเว่นที่มันรู้สึกว่าเออมีความน่าสนใจมาแล้ว แล้วก็การปกปิดเนี่ยปกปิดค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าถามนะคะเรื่องเฉดสีเนี่ยแบบว่าออกไปทางเหลืองเนาะแล้วก็ซึ่งกับแบบว่าพอดีผิวใบมากทุกคนพอมันเซ็ตปุ๊บตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ เออมันอาจจะเข้มเพราะว่าด้วยความว่ามันเหลืองแบบติ่งติดเหลืองออกมาเลยเนาะ ดูแล้วดูอีกอ่ะเอาจริงๆทำได้ขนาดนี้เลยเหรอสี่สิบเก้าบาท เอาไงอ่ะ อ่ะงั้นนะคะเดี๋ยวใบนะคะจะถ่ายเป็นระยะระยะให้นะคะหลังจากที่ได้ลองใช้รองพื้นน้องตัวนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่อาจจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนใบนะคะก็ มาอัปเดตผิวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะหลังจากที่ออกไปหาอะไรกินมาด้วยแล้วก็ซื้อของทำกับข้าวกินอยู่บ้านนะจ๊ะ คิวตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูให้หน่อย สี่ทุ่มแล้วเหรอ อ่ะถ้างั้นสี่ทุ่มนับว่าแต่งหน้าตั้งแต่สามโมงก็เป็นสี่โมง ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเจ็ดชั่วโมงหกถึงเจ็ดชั่วโมงอ่ะทุกคนนี่ ผิว อาจจะมีหลุดไปบ้างตรงช่วงจมูกนะเพราะว่าสุดน้ำมูกนะคะกินของเผ็ดมาเนาะ แต่ผิวมีความ กีบแล้วก็ยังผ่องอยู่นะทุกคนดูดิใต้ตาเนี่ยยังไม่ตกร่องเลย นี่ ไม่มีตรงไหนเป็นคราบด้วยนะ ไม่มีนะจ๊ะ เออ แต่ว่าอาจจะมีรองพื้นอะหลุดไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะทุกคนแต่ว่า ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยนะคะแล้วก็ใต้ตาไม่ตกร่องนะจ๊ะ ก็คือดีงามเลยทุกคนแล้ววันนี้ใบเซ็ตแค่แป้งฝุ่นปกติคือเอาง่ายๆสรุปจะสำหรับเจ้าตัว Sis to Sis นะคะไฮยาลูรอนนะคะ Matte Foundation นะคะทุกคนหนึ่งเลยนะคะมีกันแดดสองนะคะเนื้อนะคะไม่ได้ถึงขั้นว่า matte ขนาดนั้นเนาะก็จะมีความแบบ matte น้ำๆเหลวๆหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยมีไฮยาลูรอนนะคะเพิ่มเป็นส่วนผสมนะคะเป็นการบำรุงสำหรับเจ้าตัวรองพื้นนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นในตัวเนาะก็จะได้ผิวที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็ดูไม่แห้งจนเกินไปนะคะสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยรู้สึกว่าใช้แล้วก็คือประทับใจมากมากจริงๆนะจ๊ะแล้วก็ส่วนสามนะคะสำหรับสีนะคะแล้วรู้สึกว่าสีรองพื้นเขาไม่ drop นะสีปกติเลยนะคะ อืม แล้วก็โทนออกเหลืองด้วยนะคะก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่รอยนะคะไม่เป็นแบงค์พันเนาะ ไม่เทานั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ การปกปิดแปลว่าการปกปิดอะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยใบไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยมันรู้สึกว่าเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีความปกปิดในระดับหนึ่งนะคะคือถ้ามันไม่ค่อยปกปิดอะใบจะลงคอนซีลเลอร์เพิ่มอยู่แล้วนะคะหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่นะเวลาไปแต่งหน้าถ้าสมมติแบบ รองพื้นอะ เท่าไหร่ที่เราต้องการแบบตึ๊บๆจริงๆแต่อย่างวันเนี้ยคือรู้สึกว่าเออมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เนาะถ้าพูดเอากันแบบในๆง่ายๆนะคือแปลว่ารองพื้นเนี้ยมันมีความแบบว่าปกปิดมากกว่ารองพื้นซองในเซเว่นอย่างบางรุ่นนะอืมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มีค่ากันแดด เอส พี เอฟ นะคะโดยรวมประทับจิตประทับใจนะคะชอบทุกอย่างนะคะเต็มสิบเนี่ยให้อยู่ที่เก้านะจ๊ะ ชอบหมด แต่หักอยู่คะแนนหนึ่งตรงที่ว่าอาจจะทำเฉดสีมาน้อยนะคะอาจจะแบบว่าบางคนถ้าคนผิวเข้มกว่าไบร์ทไปแบบค่อนข้างที่จะมากหน่อยเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะเทาหรือเปล่านะหรือว่าถ้าคนที่แบบว่าผิวแบบขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันใช้แล้วมันจะเข้มไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถ้าทำออกมาหลายสีหน่อยก็น่าจะ work เนาะแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เข้าใจเขาแหละเขาวางขายในเซเว่นก็อาจจะมีแค่เบอร์เดียวนะจ๊ะยังไงนะคะก็อย่าลืมไปลองกันดูนะคะรองพื้นซิสทูซิสรุ่นใหม่นะคะอยากให้ทุกคนลองมากอยากให้ลองเปิดใจจริงๆนะคือดีมากยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ หลับฝันดีนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย